And action สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
เจั
บ
ับ
อกันแล้วเล้งกับสแตมวันนี้มาทำอะไรที่สตูดิโอแถวเอกชัย
วันนี้มาถ่าย pilot ซีรีส์เสียงที่อยากได้ยินนะครับ
อ่า
จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทใหม่ละกันคือเป็นสไตล์ที่ปกติเราถ่ายพีเรียดเนาะเรามาจากรอยแก้ว
ครับ
อันนี้ก็จะมีความแบบทันสมัยปัจจุบันนิดนึงก็ตื่นเต้นมากๆครับ character ก็ค่อนข้างแตกต่างจากที่เคยรับจากรอยแก้วครับผม
ใช่ครับ
เรียกว่ามาร่วมงานกับค่าย
ใช่ครับ
ใช
พันธมิตร
่
ใช่ครับ
collab เรียบร้อยเลยนะเป็นไงบ้างบทสนุกไหม
ครับ โอ้ท้าทายมากๆครับ
เออ
จากผมที่เป็นนักแสดง
ครับ
แต่เราได้มาผันตัวเล่นบทเป็น produce เอง
โอ้
เราเข้าใจเลยว่าการทำงานของคนเบื้องหลังหรือคนคิดงานนี่มันยากจริงๆ ใช่ครับ เป็นสะท้อนอีกหนึ่งมุมมองของคนเบื้องหลังที่จะปั้นคนคนหนึ่ง
อ่า
มันยากมากๆ ใช่ครับ อยากให้ทุกคนติดตาม
ก็ หมายถึงว่าเรื่องนี้ก็เล่นเป็นคู่พระคู่นางเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
เอ๊ะ FC มีถามว่าจะมีจูบกี่ครั้งฮะเรามีลุ้นเลยนับเลยอ่ะ
ก็พอมีบ้างครับ
อ่า
<laughs> จะบอกว่าแค่ pilot teaser ก็สองสามซีนแล้วนะ <laughs> แปลว่าในเรื่องก็น่าจะเอาเรื่องอยู่
ใช่แต่ผมเป็น
คือ อ่า
produce ดูแลเขานะครับเขาเป็นศิลปินในสังกัดของผม
อ๋
ใช่ครับ
ใช่
อโอเค
ของผมก็ character จะค่อนข้างจะไม่ต่างจากชีวิตจริงมาก เพราะว่าในเรื่องก็จะเป็นเกี่ยวกับเขาเป็นโปรดิวเซอร์เนาะจริงๆเขา
ใช่
ครับ
เป็นศิลปินมาก่อน แล้วเขาผันตัวมาเป็นโปรดิวเซอร์แล้วผมก็คือเป็นเด็กใหม่ที่เข้าไปสมัครเขาแล้วเขาก็ปั้นเราจนเรามีชื่อเสียงครับ
อืม ใช่ครับ
character ผมก็เลยก็เหมือนดึงเอาชีวิตที่เราเป็นอยู่มาใช้อะไรเงี้ยครับผมแต่ก็มีความเป็นแบบแตกต่างนิดนึงคือเขาอยากให้เรามีความเด็กกว่าอันนี้ก็ค่อนข้าง
อ๋อ
ใช่
ท้าทายใช่เพราะจริงๆเราอายุมากกว่าเขา
อ่าอ่า
<laughs> แล้วก็ใช่ครับผม
อ๋อเราอายุมากกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ต้องทำตัวให้เด็กกับเขาเนี่ยครับยากไหมทำตัวให้เด็กเนี่ย
เรายากไหมล่ะ
แล้วจริงๆในชีวิตจริงมีเขินๆกันบ้างไหมนั่งกินข้าวนั่งกินข้าวนั่งไปนั่งมาจะจูบจะหอมกันมีไหม
<laughs> ว่า
<laughs>
มีไหม
คือเราอยู่ด้วยกันจนเราเป็นเหมือนเป็นพี่น้องที่ออกมาจากท้องเดียวกันแล้วคือมันได้ใช้ชีวิต
เป็นพี่เป็นน้อง อ่า
ร่วมกันตลอดทำงานเสร็จก็ไปกินข้าวใช้ชีวิตด้วยกันตลอดก็เลยแบบ
เขาชอบกินหมูกระท
ใช่
อ่
ะ
ก็เลยไม่มีเขินอะไรครับ
า มีแนวโน้มจะเข้าวิวาไหมเอาจริงๆเลยหยอกหยอกหยอกไม่มีใช่ไหมเออ
<laughs> มีไหมมีไหม
ไม่มีนะ เอาละเดี๋ยวฝากผลงาน เรื่องนี้หน่อยกันแล้วกันนะ
ครับ
ครับผม
ฝาก
ไงก็ฝากเสียงที่อยากได้ยินด้วยครับ
อ่ะ
วันนี้เราก็ collab กับค่าย Acting Style เนาะกับ
อืม
อืม
22 Style ก็รู้สึกขอบคุณมากๆเป็นอีกหนึ่งบทบาทการท้าทายเราจะตั้งใจทำให้เต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่มีแค่คู่เล้งสแตมนะ คือมีทั้งแบบว่า
อืม
GL ด้วยมีทั้งแบบผู้หญิง
ใช่ครับ
หญิงหญิงชายชายด้วยครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับ ก็ฝากด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมมือของ3ค่ายนะครับ
อืม
Acting Style แล้วก็22แล้วก็ค่าย9 Star ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ายของพวกเราด้วยนะครับ
เวลาคุณสแตมคุณแซมใช่ไหมเวลาคุณสแตมเขาเขินๆเนี่ยจะมีติดอ่างไหม
ผมสแตมได้ที่คนเล้ง
เล้งก็มีเล้งเวลาเล้ง
ผมเนี่ย ผม
เขิ นติดอ่างไหมติดอ่างไหมรู้สึก
ทั้งติดอ่างทั้งพูดรัวครับ
นี่เรียนแบบนิกกี้ณฉัตรนะเออนะนี่
อ๋อเรื่องสัตว์เป็นเสน่ห์ของเขา
อ่า
เออ
เดี๋ยวฝากผลงานอีกรอบหนึ่งฮะเชิญฮะ
ได้ครับ
ครับ
ก็ผลงานต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเงารักใต้แสงเทียนนะครับ ผมก็มี EP 2 แล้วทั้งหมดเนี่ยมี2
อ่า
EP ทุกวันอังคารนะครับ
จ้า
ทางช่อง YouTube ลอยแก้ว First Love นะครับผมแล้วก็มีอะไรอีก
อืม
แล้วก็ฝากเรื่องเล่าอาจารย์ยอดแต่หลักๆเลยขอฝากเสียงที่อยากได้ยินนะครับก็ถ่ายทำวันนี้ถ่ายกันแบบหนักหน่วงศิลปินดารานักแสดงเยอะมากๆติดตามด้วยนะครับ
อ่า โอ้ แล้วถ้าเกิดว่ามีเพื่อนเพื่อนพี่ๆ FC แฟนคลับเขาบอกอยากจะขอร่วมงานด้วยอยากจะเอาไปปาร์ตี้อะไรเงี้ยติดต่อยังไงฮะเชิญฮะ
โอ้โห ง่ายๆเลยครับยังไงก็ติดต่อทางพี่ชายแฮกหรือว่าพวกเราออกงานกันบ่อยอยู่แล้วเลี้ยงสแตม
อ่า
ไม่มีงานไหนที่พวกเราจะไม่ไปยังไงก็ให้แฟนๆติดตามแล้วก็อยาก
ครับ
ได้เรื่องอะไรสามารถเอาผลงานของพวกเราทุกคน
ไปหมด
ไปได้เลยครับไปโพสต์ไปแชร์กันได้เลยเราไม่มีการห่วงเพราะเรารัก FC ทุกคนครับ
อ่าโอเคงั้นขอบคุณมากนะครับ
ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับครับ
อินเสิร์ตถ่ายรูปภาพนิ่งถ่ายสิถ่ายได้กดเลยกดเลยกดกดกด ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยครับ
แล้วก็ โอเค
มองหน้ากันครับมองหน้ากันครับ
สวย เออ เออเออเออโอเคเนี่ย
จับมือกันหน่อยก็ได้ครับ
เรียบร้อย
จะมือเอายังไงเดี๋ยว
เอาไป
อย่างนี้มาครับ
โอเค
ดีมากครับโอ้
เอ้ยพอ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผู้กำกับ